แฟนเพจของเราแฟน YouTube ของเราก็ได้แนะนำว่า ได้คอมเมนต์มาว่าทำอย่างไรนะครับให้ระบบน้ำเนี่ย ดีนะครับช่วยยืดอายุในการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ส่งเสริมให้ปลาเนี่ยเจริญเติบโตเร็วนะครับวันนี้ก็มาเฉลยนะครับว่า สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราพบกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับแล้วก็ที่นี่คือบ้านสวนพิรดาอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เรานำเคล็ดลับดีๆนะครับในการเลี้ยงปลาหมอนะครับนำมาฝาก เพื่อนสมาชิกแฟนๆทุกท่านนะฮะ ซึ่ง วันนี้ เราจะนำ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะฮะนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการช่วยบำบัด น้ำนะครับบำบัดน้ำเสียนะครับ หลักการก็คือว่าไอตัวเจ้า แบคทีเรียสังเคราะห์แสงตัวนี้นะฮะนะ มันจะ ปกติก็คือมันจะมากินนะฮะ โปรตีนนะฮะซึ่งสังเกตนะฮะว่าตอนเราขยายเราจะใช้ไข่ นะฮะไข่ในการที่จะขยาย นะครับซึ่งไอตัวเจ้าแบคทีเรียตัวนี้ก็จะมากิน โปรตีนกินไข่นั่นแหละนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ ขยายจำนวนนะครับ ทีนี้โดยหลักการของการเลี้ยงปลานะฮะ เวลาเราให้อาหารปลาแน่นอนว่าเศษที่เหลือของปลาเนี่ย นะครับเศษพวกเศษอาหาร มันจะจมไปสู่ก้นบ่อนะครับมันกินไม่หมด 100% หรอกครับ เราอาจจะให้อาหารเนี่ย โดยไม่เหลือเลยแต่ว่าเชื่อไหมครับว่า อาหารนะครับบางส่วนนะครับได้เป็นเศษเล็กๆเป็นผงนะครับ นะ มันยังไงมันก็ยังหลงเหลืออยู่นะฮะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการช่วยกำจัด นะครับแล้วก็เมื่อตัวนี้นะครับเขาขยายพันธุ์เขา ขยายจำนวนอยู่ในบ่อเนี่ยเวลาปลาซึ่งมันก็จะไปอยู่ในน้ำนั่นแหละแล้วปลาก็จะ เวลากินอาหารกินอะไรมันก็จะกินเจ้าตัวนี้ไปด้วยตัวนี้ก็จะไปช่วยในระบบย่อยนะครับ นะแล้วก็ปลาก็จะได้โปรตีนจากตัวนี้เพิ่มนะครับอันนี้คือหลักการนะครับในการใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับเราก็จะ ขนาดบ่อของผมนะครับก็จะเป็น2 เมตรคูณ15 เมตร นะครับลึก80 เซนน่ะผมจะใช้ตัวแบคทีเรียสังเคราะห์แสงตัวนี้ ประมาณ2 ขวดนะครับอันนี้เมื่อวานผม เลี้ยงผมเปลี่ยนน้ำนะครับผมเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้ววันนี้ผมก็กำลังเติมน้ำอยู่นะครับนะได้ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ปริมาณน้ำนะครับแล้วก็จะเติมตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อให้เข้าไปสู่ในระบบน้ำซึ่งแฟนเพจของเราแฟน YouTube ของเราก็ได้แนะนำว่าได้คอมเมนต์มาว่าทำอย่างไรนะครับให้ระบบน้ำเนี่ย ดีนะครับช่วยยืดอายุในการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ส่งเสริมให้ปลาเนี่ยเจริญเติบโตเร็วนะครับวันนี้ก็มาเฉลยนะครับว่าตัวนี้คือแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะฮะ การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับก็คือ1ขวดนะครับปริมาณน้ำประมาณสัก10 คิวนะครับ10 คิวก็ใช้ได้นะครับ ก็ เขย่าก่อนนะครับเพื่อให้ ตัวแบคทีเรียนะครับ ได้แตกตัวนะครับแล้วก็ ให้เขาไปประจำการอยู่ใน ระบบน้ำของเรานะครับ น้ำก็จะ เริ่ม แดงๆหน่อยนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับเพราะว่าผมใช้มาแล้วก็ ไม่ได้ตัวเลขไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าความรู้สึกนะครับว่าที่เราใช้ไปเนี่ยก็คือว่า มันจะทำให้ปลา สุขภาพดีไม่ป่วยนะครับ นะแล้วก็ น้ำก็จะยืดระยะเวลาในการ เน่าเสีย นะครับ โอเคเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเทไปเดี๋ยว พวก ปลาหรืออะไรก็เขาก็ว่ายไปว่ายมาเดี๋ยวก็จะ ผสมกันเองนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะขยายตัวได้นะครับขยายปริมาณได้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า อันนี้ผมใช้ต่อเนื่องกันมาประมาณ1 ถึง 2 เดือน1 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็จะพบว่า ตัว แบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะไป เกาะอยู่นะครับ แถวราก พืชน้ำที่เราใส่นะฮะ นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ครับในบ่อของผมเนี่ยนะฮะจะมี ผมจะนำพวกผักบุ้งแล้วก็ แหนนะครับจอกนะฮะนะจอกแหนนะฮะ มาใส่เพื่อเป็น ร่มเงาให้กับปลานะครับ ทีนี้ผมลองสังเกตหลังจากที่ผมใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงไป สักพักเนี่ย ตัวแบคทีเรียสังเคราะห์แสงก็จะมาเจริญเติบโต แล้วก็ ขยายจำนวนนะฮะมาเกาะอยู่ตามรากพืชพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ ที่ราก ของผักบุ้งนะฮะเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับ นะแล้วก็ ขอบบ่อต่างๆนะครับขอบของ พลาสติกนะครับที่เกาะอยู่นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ แสดงว่าเจ้าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนี่มันก็จะอยู่ในระบบน้ำของเรา นะถึงแม้ว่า ในรอบที่เราไม่ได้เติมมันก็ยังมีอยู่นะสามารถที่จะอยู่ในระบบในบ่อของเรานะครับ นี่นะครับสีก็จะแดงๆนะครับในภาพอาจจะ ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า ของจริงนี่ชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับ นะแดงๆซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราไม่เติม หรือไม่ใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ จะไม่มีสีแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมให้ดูชัดเจนเลยนะครับ สีออกแดงๆเลยนะฮะ นี่นะครับนี่ตรงนี้ชัด นี่นะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ นะซึ่ง โดยธรรมชาตินะครับ ก็จะมีแบคทีเรีย สังเคราะห์แสงอยู่แล้วนะครับ นะเพียงแต่ว่า มันปริมาณมันน้อยเราจึงนำมาขยาย เพื่อให้มันมีปริมาณที่ เข้มข้นมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับ จะมีลักษณะสีแดงๆนะครับชมพูชมพูนี่แหละครับ ตัวนี้ที่อยู่เกาะอยู่ที่รากผักบุ้งนะครับ ซึ่งก็อยู่ในระบบน้ำ อยู่ในน้ำนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามัน มากมันน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะทำให้ ปลาของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับมีโปรตีน เมื่อ มันก็คล้ายๆกับพวกลายแดงพวกอะไรนะครับคุณสมบัติของมัน นะครับมันจะให้โปรตีนให้กับ อาหารครับปลาของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นคลิปนะฮะดีๆอีกคลิปหนึ่งที่นำมาฝาก เพื่อนสมาชิกครับที่ เลี้ยงปลานะครับลองนำไป เลี้ยงดูนะครับลองนำไป เอาแบคทีเรียสังเคราะห์แสงไปใช้ดูนะครับ <coughs> ตัวนี้ตัวแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับนอกจากจะใช้สำหรับพืชได้ นะครับในวงการปศุสัตว์ก็ใช้ได้เช่นกันนะฮะ ในการเลี้ยงปลาหรือ สัตว์บกนะครับ ก็ผสมน้ำให้กินแล้วก็ ใช้ในวงการอุตสาหกรรมนะครับในการ บำบัดน้ำเสียต่างๆนะครับก็จะใช้ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับซึ่ง เท่าที่ผมศึกษามาก็จะมีพวกงานวิจัยมีอะไรรองรับอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ผมนำมาใช้แล้วก็ เห็นผลจริงนะครับปลาจะ มีสุขภาพที่แข็งแรงครับแล้วก็สีสวยนะครับ สดใสนะครับ ไม่ตั้งแต่ผมเลี้ยงมายังไม่เคยเห็นปลาผมป่วยเลยนะครับ ผมก็ใช้พวก นี้มาตลอดนะครับ ในการช่วยบำบัดน้ำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกดคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับเราจะได้ นำ คำคอมเมนต์ตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ จะสังเกตนะครับว่า น้ำจะดีมากนะครับน้ำนะ จะออก สีชมพูชมพูนะครับ แล้วก็ปลาก็จะสดใสนะครับปลาก็จะกระปี้กระเป๋า นะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับ